ครับ วันนี้มาชมเหรียญ อ่าเป็นเหรียญ หลวงพ่อโสธรนะครับ เหรียญหลวงพ่อโสธร อ่าของวัดพิกุลเงิน บางใหญ่นนทบุรีนะครับวัดหลวงพ่อแฉ่งนะครับ วัดหลวงพ่อแฉ่งพิกุลเงิน เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธร เหรียญนี้สร้างราวๆปีสองสี่เก้าศูนย์นะครับเหรียญนี้ เป็นหลวงพ่อโสธรเหรียญนี้สร้างราวๆปี สองสี่ เก้าศูนย์ นะครับ เหรียญนี้นี่หลวงพ่อแฉ่งวัดพิกุลเงิน ปลุกเสกนะครับเหรียญนี้ เหรียญนี้ได้หลวงพ่อแฉ่งวัดพิกุลเงินปลุกเสกและ พระเกจิคณาจารย์ในยุคนั้นอีก หลายท่านนะครับ น่าจะหลายท่าน เป็นเหรียญเก่าคลาสสิกครับและเป็นรูปหลวงพ่อโสธรนิยม นะครับ แต่ไม่ได้ออกวัดหลวงพ่อโสธรนะ นี่ออกวัด พิกุลพิกุลเงินนะครับของนนทบุรี นะครับ หลังเป็น หลังแบบนี้ฮะหลังยันห้านะโมพุทธายะนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ ก็ก็เป็นเหรียญเก่าคลาสสิกอีก อีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญเก่าคลาสสิกอีกหนึ่งเหรียญ นะครับน่า น่าใช้น่าเก็บนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญเก่า ปีสองสี่ ราวๆสองสี่เก้าศูนย์นะครับเหรียญนี้ คือหลักพิจารณาเหรียญเก่านี่ ส่วนตัวผมไม่ ไม่ไม่ได้ว่ามีตำหนิอะไรในการดูนะฮะ ว่าเส้นตรงนั้นบล็อกตรงนี้ปลดตรงนั้นไม่ไม่ได้อะไรผม ส่วนตัวผมจะใช้หลักการพิจารณาจาก เนื้อโลหะนะฮะเนื้อโลหะให้ถึงยุค นะครับ ส่วนใหญ่จะใช้หลักการพิจารณาเนื้อโลหะให้ถึงยุคนะฮะ